ทีมชาติไทย U สิบหก พบอุปสรรคก่อนเกมใหญ่ ไม่ได้ซ้อมสนามจริงทำไม ในเหตุการณ์ที่น่าสงสัยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ โต๊ะเล็กช้างศึก พบปัญหาที่ไม่คาดคิดหลังมาถึงประเทศบาห์เรน เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน Asian Youth Games สองพันยี่สิบห้า โค้ชเอลอย อลอนโซ หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทย เผยให้มองเห็นถึงความยุ่งยากในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ โดยเฉพาะกับสนามฝึกซ้อมที่ไม่ใช่สนามแข่งขันจริง เราจำเป็นต้องปรับตัวกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้ เอลอย อลอนโซกล่าวหลังจากที่ทีมไม่ได้รับอนุญาตให้ฝึกซ้อมบนสนาม Khalifa Sports City Hall ซึ่งเป็นสนามแข่งขันจริงแทนที่จะได้ซ้อมบนพื้นปาเก้ทีมต้องฝึกซ้อมบนพื้นยางแทน สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการปรับตัวของนักเตะเท่านั้น แต่ยังเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมทีมชาติไทยจึงไม่ได้รับการอนุญาตให้ฝึกซ้อมบนสนามจริง แล้วทำไมจึงเกิดปัญหานี้ขึ้น เอลอย อลอนโซยังไม่เข้าใจเหตุผลที่ทีมไม่สามารถซ้อมในสนามหลักได้ โดยเฉพาะในช่วง Official Training ของทัวร์นาเมนต์ ซึ่งควรจะเป็นช่วงที่ทีมต้องได้รับการอนุญาตให้ฝึกซ้อมบนสนามจริง เพื่อปรับตัวกับสภาพแวดล้อมและพื้นผิวสนาม แต่ที่น่าสงสัยคือเพียงแค่บาห์เรนและอิหร่านที่ได้รับสิทธิพิเศษนี้ เราจะต้องปรับตัวให้เร็วที่สุด เอลอย อลอนโซยืนยันทีมต้องพร้อมสำหรับเกมแรก โดยไม่มีทางเลือกอื่นแม้จะไม่ได้ซ้อมบนสนามจริงก่อนก็ตาม ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจส่งผลต่อผลการแข่งขันของทีมในอนาคต คุณคิดยังไงกับปัญหานี้ ควรจะมีการจัดการที่เป็นธรรมกับทุกทีมหรือไม่ หรือว่ามีเหตุผลอื่นที่ทำให้ทีมชาติไทยไม่ได้รับสิทธิพิเศษนี้ ขอให้ทุกคนแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลชายในศึก Asian Youth Games สองพันยี่สิบห้า ของทีมชาติไทย ดังนี้ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ หนึ่ง ไทยพบซาอุดีอาระเบียเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง ไทยพบคีร์กิสถานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม ไทยพบอิหร่านเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์ นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย คืนวันที่ ยี่สิบหก ทุกเกมจะถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน สิบสอง ที เอช Club เท่านั้น แฟนๆ โต๊ะเล็กช้างศึก สามารถโหลดแอปได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช แอป ดอท หนึ่งสอง คลับ ดอท คอม สแลช อาร์ สแลช อุกมอสจีห้า